สวัสดีครับ ผม Chinta Motorr ครับ คลิปนี้จะพามาดู ไอ้ฟาร์มไก่เล็กๆของผมนะครับ ซึ่งก็มีพ่อพันธุ์เนี่ยเป็นเลกฮอร์นนะครับ แม่พันธุ์เป็นไก่โรส แล้วก็ไก่เลกฮอร์นหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ส่วนนี่คือเครื่องฟักไข่ของผมนะครับ ก็คือแม่ไก่บ้านนะครับ ตอนนี้เนี่ย ลูกไก่เนี่ย มีลูกไก่แล้วนะครับหนึ่งตัว ผมก็ใช้เวลาเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ได้ไก่พ่อพันธุ์เลกฮอร์นมานะครับ เอามาเลี้ยงรวมกันกับแม่ไก่อีกสี่ตัว แต่ว่าไก่ไก่ไข่พวกนี้ครับเขาเขาไม่ฟักนะครับ ก็ต้องใช้แม่ไก่บ้านนะครับ เอามาทดลองเลี้ยงครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนก็มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นหนึ่งตัวนะครับ ครับ ขาวๆตรงแม่ไก่นะครับ ลูกไก่นะครับ ก็เขาก็จะไข่นะครับ ทุกวันนะครับ แล้วก็พอมีไข่เชื้อเนี่ย ผ่านมาประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งครับ ก็มีลูกไก่ออกมา เมื่อวานเนี่ย ลูกไก่ออกมาสามตัวนะครับ แต่ว่าไอ้พวกแม่ไก่พวกนี้เนี่ยครับ มันกินลูกตัวเองครับ ผมก็ตกใจนะครับ ด้วยความที่เลี้ยงครั้งแรกนะครับ ก็ตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันกินลูกตัวเอง ก็เลยมาทำไอ้ตัวขั้นตรงกลางนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ เพื่อแยกระหว่าง พวกไก่ไก่ไข่นะครับ กับแม่ไก่บ้าน ก็แม่ไก่บ้านเนี่ยเขามี มีความสามารถนะครับ ซึ่งบินข้ามมาได้นะครับ บินข้ามมากินข้าวกับพวก พวกไก่ไข่ได้นะครับ ผมก็เอาข้าวข้าวสารเนี่ยครับ กับผำนะครับ เขียวๆนั่นคือไข่ผำนะครับ ไข่ผำนี่ดีมากเลยครับ เป็นอาหารที่มีโปรตีนแล้วก็มีสารอาหารมีวิตามินต่างๆนี่สูงครับทำให้ไก่ไข่เนี่ยไข่ทุกวันนะครับ เออผมเอาผำให้กิน เป็นการลดต้นทุนนะครับ ผมไม่ได้ซื้อหัวอาหารนะครับ เอาไข่ผำให้ไก่ไข่กินนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับ ให้แม่ไก่บ้านเนี่ย เป็นตัวฟักให้นะครับ แล้วก็ผมตั้งใจว่าจะให้เขาเลี้ยงให้ด้วยครับ แล้วก็ให้ไก่ไข่เนี่ย มีสัญชาตญาณการเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ จากแม่ไก่บ้าน เพื่อที่จะผลิตไก่ไข่ที่มันกกไข่เองนะครับ แล้วก็ ผลิตมีพ่อพันธุ์เองมีแม่พันธุ์เองครับเริ่มจาก สี่ห้า ตัวนี่แหละครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์นะครับคอมเมนต์เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกันครับ ก็ค่อยๆดู ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับ <laughs> ตัวเล็กนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ